สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกบ้านนะคะ ที่ติดตามรับชมบ้านออดวันวันอยู่ในขณะนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านออดวันวันนะคะ Herzlich willkommen, meine lieben Freunde. Ich bin heute sind auch immer noch in der Tempel von Gießen, also วัดป่าภูริทัตตาราม in Gießen. Jawohl. Orthwanwaan ยังอยู่ในโหมดของงานทำบุญที่วัดนะคะ เป็นประมวลภาพต่างๆ อยากให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆบ้านได้รับชมกันนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นงานใหญ่นะคะ เป็นงานใหญ่แล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์ หลายๆกรณีอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็มีช่วงเหตุการณ์ช่วงเช้านะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์ช่วงบ่ายค่ะ ก็จะมียังมีพิธีขออะไรอะรดน้ำให้หลวงตาที่วัดด้วยนะคะ Ja, meine lieben Freunde, auf diesem Moment, wir sind immer noch in der Thai-Tempel วัดป่าภูริทัตตาราม in Gießen. Und in diese Festliches ist der Obermönch von วัดป่าภูริทัตตาราม Sie haben Geburtstag, über 70 Jahre alt und sind sehr viele Leute, wo in diese Tempel Mitglieder oder der auch andere Menschen, wo nicht Mitglieder sind, ist auch mitgekommen und dann mitgemacht auch diese festliche Tag. Das gibt auch sehr früh morgens und auch noch bis zum Mittag. Und dann ist ja in der Zwischen 10 Uhr und 10:30 Uhr und 11 Uhr und 11:30 Uhr und bis um 12 diese Mittagessen, also sag mal, für deutsche Sprachen, Deutschland ist ja Frühstück ist beendet, also um 12 Uhr sind beendet. Und danach, das gibt Nachmittag, ist Zeremonie, zusammen gebeten und ja, zusammen ein Kleinigkeit zu Geschenk, jawohl. จ้าพี่ๆน้องๆค่ะ ก็จะอยู่ในโหมดของงานบุญนะคะ งานมุทิตาจิตหลวงตา ที่วัดป่าภูริทัตตารามของเรานะคะ วัดไทยในเยอรมัน ซึ่งเป็นแห่งแรกที่กำลังสร้างโบสถ์อยู่นะคะ ที่กำลังจะมีโบสถ์ ซึ่งก็ใกล้จะแล้วเสร็จอะไรประมาณนั้นค่ะ นะคะ ก็หลายๆ เหตุการณ์ หลายๆ กรณี ก็เป็นอะไรที่แบบเยอะมากๆ ค่ะ ก็คืออยากให้พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมไปด้วยกันค่ะ ก็จะมีทั้งแบบ <coughs> ขออภัย ก็จะมีทั้งแบบเป็นวิดีโอสำเร็จ ซึ่งเราจัดทำกันเอาขึ้นมาเอาเอง แล้วก็เป็นแบบรูปถ่ายนะคะ ซึ่งก็ให้พี่ๆ น้องๆ หลายๆ ท่านช่วยกันถ่าย แล้วก็เอามาให้ Orthwanwaan ช่วยทำขึ้นมาค่ะ ก็เป็นช่องเล็กๆ ค่ะ บ้าน Orthwanwaan ก็เป็นบ้านเล็กๆ ที่ช่วยเผยแผ่เรื่องการดำรงชีวิตของตัวเองบ้าง ของเพื่อนๆ บ้าง แล้วก็การไปบำรุงพระพุทธศาสนาที่วัดบ้างค่ะ ก็ Orthwanwaan ก็จะไปเป็นนิจสินค่ะ ก็คือจะไปแบบบ่อยถึงบ่อยมากค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านที่แวะเข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ บางครั้งก็อาจจะมีแบบหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างแบบหละหลวมไปบ้างอะไรนะคะ ก็ติดตามรับชมคลิปเก่าๆ ก็พอจะมีให้เห็นอย่างมากมายค่ะ เพราะว่าบ้าน Orthwanwaan ก็จะมีอยู่แค่ไปวัด ไปเที่ยว <laughs> ทำกับข้าว อยู่แค่นี้ค่ะนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นวัด เป็นเรื่องราวของทางวัดซะส่วนมาก เป็นเหตุการณ์ต่างๆ หลายๆ กรณีค่ะ นะคะ Ja, meine liebe Freunde, meine kleine Kanal ist auch, natürlich ist nur mein Lifestyle wie Ausländer hier in Deutschland, wie man leben kann, wie man in fremder Kultur, in fremder Sprachen und wie auch meine eigenes oder allgemeines in der Verein, wo ich sie Unterstützung ist, ist auch sehr, sehr viele. Und ja, manchmal ist auch sehr viel, kannst du auch gar nicht mal Alles zeigen kann, weil einer Tag hat 24 Stunden und eine Woche hat 7 Tage und einer Monat ist 30 Tage, ist sehr, sehr viel in der Leben Life reinlaufen นะคะ Ja เพื่อนๆคะก็อย่างที่ออสวันวานบอกนะคะ ก็เป็นช่องเล็กๆที่ พยายาม จะเผยแผ่หรือ ความชอบความรักหรือความศรัทธา ที่เรามีให้พระพุทธศาสนานะคะ ก็ออสวันวานก็จะพยายามทำ ตรงจุดนี้เท่าที่ความสามารถจะทำได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็นิดๆหน่อยๆบางครั้ง หรือก็อาจจะเยอะเกินไป หลายๆท่านนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่า บางครั้งออสวันวานก็อยากจะเล่าอยากจะแบ่งปันนะคะ ให้พี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านเกิดเมืองนอน ได้รับรู้หรือรับทราบว่า ชีวิตการเป็นอยู่ของคนไทยในต่างแดนเป็นแบบไหน ทำอะไรแบบไหนเมื่อไหร่อะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ เจาะลึกไปซะทางใดทางหนึ่ง ส่วนมากก็จะแบบว่า เอาแนวของตัวเองมาเผยแผ่ให้รับทราบกันค่ะ เพราะว่านี่ก็คือไลฟ์สไตล์ของออสวันวาน โดยตรงค่ะ ก็คือ ชีวิตก็มีเท่านี้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือ ค่ะ แบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองก็มีประมาณนี้ค่ะ บ้านวัดค่ะ มีอยู่สองอย่างค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่ให้การ รับชมและก็ให้การสนับสนุนออสวันวานมาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่ต้นจนมาถึงณปัจจุบันนี้แล้วก็ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของแม่แม่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆญาติๆทุกทุกท่านด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ก็จะหาอะไรใหม่ๆมาฝากมา เล่าสู่ฟังนะคะ Herzlichen Dankeschön, meine lieben Freunde. Ich bedanke mich ganz herzlich, dass ihr mich meine kleine Kanäle Unterstützung schon von Anfang an und bis heute noch. Und ja klar, natürlich, da meine kleine Kanal ist ja auch nur meine Lifestyle und was ich mag und was ich gehe, was ich koche. Die meisten meiner Leben, was ich tue, ist auch nur meine Zuhause, meine Arbeit, meine Glaube, meine Tempel. Natürlich, ich bin Buddhismus.
Und ich bin gehe, ja, auch, ich fahre auch regelmäßig nach Gießen. Diese Thai-Tempel, sie sind in Gießen, in der Stadt Hessen, glaub ich, ja. Ich bin dorthin regelmäßig, alle 14 Tage oder auch in der Gelegenheit der Tage, Beispiel, jetzt diese Gelegenheit ist Geburtstag von der Obermönch. Herzlichen Dankeschön, bis zum nächsten Mal wieder. ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ